สวัสดีค่ะ พบกับอิงในช่องวันผีคืนขนลุกนะคะ ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องในวันนี้ อิงขออนุญาตเจ้าของสถานที่ รวมถึงดวงวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านที่อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ขออิงได้เล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์และแบ่งปันประสบการณ์โดยไม่มีเจตนาลบหลู่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้าอิงพูดสิ่งใดผิดพลาด หรือล่วงเกินไป อิงขอกราบขอขมาเอาไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงจากประสบการณ์ของพี่ที เริ่มต้นขึ้นเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ในยุคที่ยังไม่ได้มีความเจริญเทียบเท่าในปัจจุบัน พี่ทีเป็นเด็กที่เกิดมาพร้อมกับสัมผัสพิเศษบางอย่าง บางอย่างที่เขาทำให้รู้สึกว่าการมีอยู่ของเขา คืออยู่เพื่อบางสิ่ง ซึ่งตัวของพี่ทีเคยเกิดเหตุการณ์ตายแล้วฟื้นขึ้น คือเขาได้ตายจากไปเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง แต่ก็สามารถฟื้นกลับมาได้ เพื่อที่จะทำหน้าที่นี้ โดยที่ตัวของพี่ทีเองไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งที่เขาได้เห็น สิ่งที่เขาได้เจอ หรือสิ่งที่เขาเป็นนั้นมันคืออะไร เมื่อพิธีเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ได้มีข่าวของดาราคนหนึ่งตกเครื่องบิน และถือเป็นข่าวที่ดังมากในยุคนั้น หลังจากที่มีการจัดงานศพและเผาร่างของเขาเรียบร้อย ก็ได้มีคนตั้งศาลขนาดใหญ่ให้กับเขา โดยตั้งเอาไว้ณจุดเดียวกับที่เขาตกจากเครื่องบินนั่นเอง เมื่อเวลาผ่านไป เริ่มมีความเจริญเข้ามาสู่พื้นที่มากขึ้น จุดที่ดาราคนนั้นเคยเสียชีวิตจากการตกเครื่องบิน ก็ได้กลายมาเป็นโรงแรมที่หรูหราและสวยงาม ทำให้มีคนเข้ามาพักในโรงแรมแห่งนี้เป็นจำนวนมาก ตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง ไม่ว่าจะนักท่องเที่ยวมาพักผ่อน หรือจัดงานสัมมนาต่างๆ เรียกได้ว่ามีคนเข้ามาใช้บริการไม่เคยเว้นว่างเลยสักวัน จนวันหนึ่ง มีผู้จัดการคนหนึ่งเข้ามาพบกับศาลภายในพื้นที่โรงแรม เขาจึงถือวิสาสะย้ายศาลไปไว้ที่อื่น โดยไร้ซึ่งการขอใดๆทั้งสิ้น หลังย้ายศาลเสร็จก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้น โรงแรมยังคงมีลูกค้ามาใช้บริการตามปกติ แต่สิ่งผิดปกติกลับไปเกิดกับคนที่ขับรถสองแถวคนหนึ่งแทน คนขับรถสองแถวเป็นชายแก่ที่มีอายุอานามในระดับหนึ่ง เขาขับรถรับผู้โดยสารตามปกติ แล้วเขาก็ได้พบกับชายรูปร่างสูง ผิวขาว มีใบหน้าหล่อราวกับเป็นพระเอกละครสมัยก่อน ชายคนนั้นเข้ามาขอเหมารถสองแถวให้พาเขาไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง โดยความที่ชายแก่เพิ่งจะออกมารับผู้โดยสาร พอเห็นว่ามีคนเหมาก็รีบตอบตกลงไปในทันใด เขาให้ผู้โดยสารชายนั่งที่นั่งข้างคนขับ เขาขับรถไปเรื่อยๆ จนถึงจุดหมาย ถึงได้จอดรถให้ผู้โดยสารลง ชายที่โดยสารมาก็ยื่นเงินให้เป็นค่าเดินทาง ก่อนจะกล่าวกับคนขับว่า อีกสองสามวันจะให้มารับคน มากกว่านี้สิบเท่า ด้วยความดีใจที่จะได้มารับคนเยอะๆ ชายขับรถสองแถวจึงขอเบอร์ติดต่อจากชายคนนั้น แต่ชายคนนั้นตอบกลับมาว่า ไม่ต้องติดต่อ เดี๋ยวถึงวันนั้นก็รู้เอง เดี๋ยวให้มารับคนเอง พูดจบ ชายคนนั้นก็เดินจากไป คนขับรถสองแถวไม่ได้ใส่ใจอะไรในคำพูดนั้น เขาขับรถต่อไปเพื่อรับผู้โดยสารตามปกติ หลังจากนี้จะขอย้อนกลับไปสักเล็กน้อยที่บ้านของพี่ที บ้านของเขานับถือดาราชายที่เสียชีวิตคนนี้เป็นอย่างมาก มีคำเรียกขานกันในครอบครัวถึงท่านว่า เสด็จพ่อ เรียกได้ว่าเคารพบูชาประดับบนหิ้ง ในวันหนึ่งที่พี่สาวของพี่ทีได้ไปยืนอยู่ที่หน้าบ้าน และได้พบกับชายคนหนึ่ง เขามีรูปร่างสูงใหญ่ ยืนมองมาที่เธอด้วยดวงตาสีแดงก่ำดังเลือด คล้ายโกรธเคืองอะไรบางอย่างมากๆ ตัวพี่สาวจึงเก็บเรื่องที่เจอไปเล่าให้แม่ฟัง แม่จึงพูดกับลูกว่า เสด็จพ่อมาเตือนอะไรหรือเปล่าลูก โดยความที่พี่สาวเป็นคนคิดมาก ประกอบกับมีความคิดที่จะลาออกจากที่ทำงานอยู่แล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น พี่สาวจึงตัดสินใจไปลาออกจากงานในโรงแรมแห่งนั้นในทันที แล้วเดินทางกลับมาที่บ้านโดยที่ไม่ได้ทำงานในวันนั้น และในวันนั้นก็เป็นวันที่โรงแรมเกิดเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ ซึ่งตรงกับวันที่ชายปริศนาบอกให้ลุงขับรถสองแถวมารับคนอย่างพอดิบพอดี เหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นโดยไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ทั้งไฟเกิดการระเบิด จากชั้นล่างไปจนถึงชั้นบนโรงแรม มีทั้งคนที่ถูกไฟคลอก คนที่กระโดดตึกเพื่อเอาชีวิตรอด ในตอนที่ควบคุมเพลิงได้ โรงแรมนั้นก็เต็มไปด้วยศพของผู้เสียชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วนเสียแล้ว พี่สาวของพี่ทีได้แต่ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอโชคดีที่ลาออกตั้งแต่เช้า เพราะในวันนั้นเธอต้องไปทำงานในครัว ถ้าเธอไปทำงานก็คงต้องโดนแรงระเบิดไปด้วยแน่ๆ หลังจากเหตุการณ์สงบลง ได้มีการขนย้ายกระดูกและร่างผู้เสียชีวิตที่ไม่มีญาติไปเตรียมประกอบพิธีที่วัดใกล้ๆ โดยเป็นพิธีของจีนที่มีการแจกข้าวและมีร่างทรงมาคอยประกอบพิธีกรรมให้ ตกดึกคืนนั้น สุนัขต่างพากันหอนกันเสียงดังระงม ทำเอาพระภิกษุสามเณรไม่สามารถข่มตาหลับได้เลยตลอดทั้งคืน คืนต่อมา กลับมาที่ชายแก่คนขับรถสองแถวคนเดิม ที่กำลังขับรถหาผู้โดยสาร โดยในวันนี้ได้พาหลานของเขามาด้วย เมื่อเขาขับรถผ่านวัดแห่งนั้น เขาก็ได้พบว่ามีชาวต่างชาติยืนอยู่หน้าวัดจำนวนนับไม่ถ้วน นึกดีใจไปว่าคนเยอะขนาดนี้วิ่งรอบเดียวก็ได้ค่ารถกลับบ้านแล้ว จึงรีบขับเข้าไปจอดรับผู้โดยสารในทันที การขึ้นรถสองแถวนั้น เราจะรับรู้ได้ถึงน้ำหนักของผู้โดยสารที่ขึ้นมาบนรถ และเมื่อรถด้านหลังเริ่มหนักอึ้งจนบริเวณหน้ารถลอยขึ้น คนขับก็ออกตัวขับรถไปตามถนนในทันที เมื่อขับไปได้สักพัก จนอยู่บริเวณหน้าโรงแรมที่เกิดเหตุไฟไหม้ไปเมื่อไม่กี่วันก่อน คนขับก็ได้ยินเสียงคนกดออดดังขึ้น เขาจึงจอดรถที่หน้าโรงแรมแห่งนั้น หลานชายของเขากำลังจะหันไปเก็บค่าโดยสาร แต่เมื่อหันไป กลับไม่มีใครอยู่เลยสักคน เท่านั้น คนขับรถและหลานชายก็รีบขับรถหนีไปในทันที จากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ชายแก่เลิกขับรถสองแถวไปเลย ท้ายที่สุดแล้ว การที่ชายแก่ขับรถสองแถวพาผู้โดยสารมาที่โรงแรมที่เกิดเหตุไฟไหม้นั้น ก็คือการพาดวงวิญญาณมาสู่ภพภูมิของเขาเอง หลังจากนั้น คนขับรถสองแถวหลายคนก็ได้ประสบเหตุการณ์เดียวกัน คือการพากลุ่มชาวต่างชาติมาส่งที่โรงแรม แต่เมื่อถึงจุดหมายกลับไม่เจอใครเลยสักคน จนคนขับรถสองแถวหลายคนต้องพากันไปทำบุญครั้งใหญ่ เหตุการณ์เหล่านี้จึงได้หายไปในที่สุด เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องเล่าในครั้งนี้ ครั้งแรกที่อิงได้ฟังเนี่ยก็รู้สึกขนลุกไปเลยนะคะ เพราะว่าพี่ทีเล่าได้น่าฟังมาก แล้วก็ชวนให้ขนลุกตามจริงๆค่ะ เรื่องนี้ถือเป็นอุทาหรณ์ครั้งสำคัญที่ตอกย้ำว่าสิ่งที่เขาเอาไว้เคารพนับถือเนี่ย ย่อมมีความศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้น และไม่ควรจะแตะต้องโดยพลการ มิเช่นนั้นก็อาจจะมีจุดจบ แบบที่โรงแรมนี้ได้รับ หากชอบเรื่องเล่าแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องวันผีคืนขนลุกกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ